เกษตรจงส่งความรู้
โรคขอบใบแห้ง เป็นรุนแรงข้าวถึงตาย
โรคข้าวก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คุณภาพผลผลิตต่ำ แล้วก็ผลผลิตลดลงอย่างเห็นได้ชัดเจน สวัสดีครับ ท่านสมาชิกและท่านผู้ชม วันนี้เกษตรจงส่งความรู้ก็จะมาอัปเดต ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของโรคข้าว เพื่อให้ท่านสมาชิกได้ใช้เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจ เพื่อทำการป้องกันกำจัดทันท่วงทีกับการที่จะเกิดโรคในข้าวของเรา อยากจะแนะนำให้รู้จักกับโรคขอบใบแห้ง ซึ่งเป็นโรคที่มีความสำคัญ สร้างความเสียหายให้กับข้าวเราได้อีกโรคหนึ่ง โรคขอบใบแห้ง Bacterial Leaf Blight หรือ Bacterial blight disease เชื้อสาเหตุคือเชื้อแบคทีเรีย Xanthomonas oryzae พี วี ก็จะสามารถพบได้ในบริเวณที่เป็นนาน้ำฝนนะฮะหรือนาในเขตชลประทานก็สามารถพบได้เช่นเดียวกัน โรคขอบใบแห้งที่สร้างความเสียหายให้กับข้าวเราได้ทั้งสามระยะ คือระยะกล้า ระยะแตกกอ แล้วก็ระยะออกรวง ในบางกรณีในนาปักดำที่มีการตกกล้าเพื่อเตรียมการเพาะปลูก โรคขอบใบแห้งก็จะแสดงอาการที่ต้นกล้า ใบกล้าก็จะมีจุดเล็กๆ ลักษณะช้ำที่ขอบใบ ส่วนมากจะเป็นใบล่างของต้นกล้า ต่อจากนั้นประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน ต้นกล้าหรือใบของกล้าที่แสดงอาการจุดช้ำก็จะขยายกลายเป็นทางสีเหลือง ยาวตามความยาวของใบข้าว ใบที่เป็นโรคก็จะแห้งเร็ว สีเขียวก็จะกลายเป็นสีเทาๆ อาการนี้มักจะแสดงเมื่อเรานำกล้าไปปักดำแล้วประมาณหนึ่งเดือนถึงหนึ่งเดือนครึ่ง ต้นข้าวที่เป็นโรคขอบใบก็จะมีรอยขีดช้ำ ต่อมาก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองๆ และที่แผลก็จะมีหยดน้ำสีครีม คล้ายกับยางสน ลักษณะเป็นก้อนกลมๆ เล็กเท่าหัวเข็มหมุด แล้วต่อมาก็จะกลายเป็นสีน้ำตาลหลุด ลอยไปตามน้ำแพร่ระบาดได้อย่างรวดเร็ว ในบางครั้ง เชื้อก็จะ ขยายลามเข้าไปในใบข้าวลักษณะ ความกว้างของใบข้าว ขอบแผลก็จะมีลักษณะเป็นขอบลายหยักหยัก แล้วก็จะกลายเป็นสีเทาๆ ขอบใบที่มีเชื้อเข้าไปทำลาย ก็จะม้วน พับเข้าตามความยาวของใบข้าว ในสภาพต้นข้าวที่มีการระบาด แสดงความอ่อนแอต่อโรค เชื้อก็จะมีปริมาณที่มากจะทำให้ท่อน้ำท่ออาหารที่ใบข้าวอุดตัน ต้นข้าวก็จะเหี่ยวเฉาแล้วก็แห้งตายได้ทั้งต้น อย่างรวดเร็ว ซึ่งลักษณะอาการดังกล่าวเราเรียกอาการนี้ว่า คลีเซก ทำความเข้าใจนิดหนึ่งนะครับลักษณะอาการของคลีเซกก็คือลักษณะใบข้าวที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อ แบคทีเรีย ของโรคขอบใบแห้งจะมีลักษณะอาการเหี่ยวเฉา แล้วก็แห้งตายอย่างรวดเร็วเราก็เรียกว่า ระยะคลีเซก การแพร่ระบาดของเชื้อโรคขอบใบแห้ง เชื้อสาเหตุก็จะสามารถแพร่ระบาดกระจายไปกับน้ำได้อย่างรวดเร็ว ในสภาพที่มีความชื้นสูง ในช่วงไหนที่มีฝนตกลมพัดแรง ก็จะช่วยให้เชื้อสาเหตุระบาด ไปได้อย่างรวดเร็วและก็เป็นบริเวณที่กว้างขวางขึ้น การป้องกันกำจัด หนึ่ง ให้ใช้พันธุ์ต้านทานเช่น พันธุ์สุพรรณบุรีหกสิบ สุพรรณบุรีเก้าสิบ สุพรรณบุรีหนึ่ง สุพรรณบุรีสองกขเจ็ด และกขยี่สิบสาม สอง ในสภาพดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ ไม่ควรใช้ปุ๋ยไนโตรเจนหรือปุ๋ยเอ็น มากเกินความจำเป็น สาม ไม่ควรระบายน้ำจากแปลงที่เป็นโรคอยู่แล้ว ลงไปสู่แปลงข้างเคียงหรือแปลงอื่นๆเพื่อ ป้องกันไม่ให้เชื้อระบาดลุกลามไปแปลงอื่น สี่ เฝ้าระวังการเกิดโรค ของข้าว โดยเฉพาะพันธุ์ข้าวที่มีความอ่อนแอต่อโรค ขอบใบแห้งเช่น ขาวดอกมะลิหนึ่งศูนย์ห้า กขสิบห้า กขหก กขสี่สิบเอ็ด กขสี่สิบเจ็ด พิษณุโลกสอง ชัยนาทหนึ่ง พวกนี้ นะครับก็จะเป็นพันธุ์ข้าว ที่อ่อนแอต่อโรคขอบใบแห้งเมื่อพบ อาการเกิดโรคที่ใบข้าว ครับก็อยากจะแนะนำเบื้องต้น ใช้ใช้สารชีวพันธุ์ เช่น ใช้เชื้อไตรโคเดอร์มาผง ในอัตราหนึ่งกิโลกรัมผสมกับน้ำสองร้อยลิตร ฉีดพ่น ในบริเวณที่เป็นโรคหรือ ฉีดพ่นให้ทั่วแปลง สอง ใช้เชื้อ บี เอส หรือที่เรารู้จักกันในนามบาซิลัสซับเทลิส ใช้ในอัตราที่ แนะนำในฉลาก ในกรณีที่มีการระบาดอย่างรุนแรง แล้วก็มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ สารเคมีเพื่อป้องกันกำจัด โรคขอบใบแห้ง แนะนำให้ใช้ตัวยาดังนี้ ตัวยาที่หนึ่ง ไอโซโพไทโอเรน หรือฟูจิวัน สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู ขีดทับ วี อี ซี คุณสมบัติของไอโซโพไทโอเรน ใช้ได้ทั้งในการป้องกันกำจัดโรคขอบใบแห้ง โรคใบไหม้ แล้วก็โรค กาบใบแห้ง ตาที่ใช้ก็ให้ใช้ ยี่สิบ มิลลิลิตร หรือ ซีซี ผสมน้ำ ยี่สิบ ลิตร ฉีดพ่นให้ทั่วบริเวณที่เป็นโรค หรือทั่วบริเวณแปลงนา และให้ฉีดในระยะช่วงเวลาเช้า สอง คอปเปอร์ไฮดรอกไซด์ หรือกังฟูราน เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู พี ยาตัวนี้ก็จะมีองค์ประกอบ เนื้อทองแดงบริสุทธิ์มากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จึงมีคุณสมบัติ ในการจับติดกับใบพืชได้ดี ทนต่อการชะล้างของฝน มีประสิทธิภาพในการป้องกันกำจัด โรคที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียสูง อัตราการใช้ให้ใช้ประมาณ สิบถึงสามสิบ กรัม ผสมน้ำ ยี่สิบ ลิตร ฉีดพ่นในบริเวณที่เป็นโรค หรือฉีดพ่นให้ทั่วแปลงนา สาม สเตปโตไมซิน ซัลเฟต บวกออกซิเตรตราไซคลินไฮโดรคลอไรด์ ไตรเบสิกคอปเปอร์ซัลเฟต ตัวนี้นะครับเป็นยาปฏิชีวนะที่บริษัทต่างๆผลิตขึ้นมาเพื่อใช้รักษาสิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ แล้วก็มีการผลิตขึ้นมาเพื่อ ให้ใช้กับ พืชได้ด้วยครับก็ใช้เฉพาะด้านไปครับ ตัวที่สี่ คาซูก้าไมซินไฮโดรคลอไรด์ ไฮเดรต สองเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู ขีดทับ วี เอส แอล ยาตัวนี้มีคุณสมบัติพิเศษคือเป็นยาดูดซึมนะฮะสามารถดูดซึมได้เร็ว ออกฤทธิ์ได้ทั่วถึง แล้วก็เป็นยาเย็น สามารถใช้ได้กับข้าวได้อย่างปลอดภัย อัตราการใช้ ถ้าใช้ในการป้องกันกำจัด ให้ใช้ในอัตรา หกสิบถึงแปดสิบ ซีซี ผสมน้ำ หกสิบถึงแปดสิบ ลิตร ฉีดพ่นในพื้นที่หนึ่งไร่ ถ้าใช้ในกรณีรักษาโรคขอบใบแห้ง ให้ใช้ในอัตรา หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ซีซี ผสมน้ำ หกสิบถึงแปดสิบ ลิตร ฉีดพ่นให้ได้ในพื้นที่หนึ่งไร่ ข้อแนะนำในการใช้สารป้องกันกำจัดโรคขอบใบแห้ง ซึ่งเป็นโรคที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย ไม่ควรจะทำการฉีดพ่นโดยการลากสายเข้าไปในแปลงนา เพราะจะเป็นการช่วยในการแพร่กระจายของเชื้อได้อย่างรวดเร็ว คาซูก้าไมซินไฮโดรคลอไรด์ไฮเดรตที่เหมาะกับข้าวที่มีความอ่อนแอต่อโรคที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย เช่น ข้าวญี่ปุ่น ตระกูลข้าวหอม ข้าวเหนียว หรือข้าวพันธุ์เบาที่มีอายุสั้น ไม่แนะนำให้ใช้ร่วมกับสารกลุ่มไพรีทอยด์สังเคราะห์ เช่น ไซเปอร์เมทริน ไซฮาโลทิน เดลต้ามิทริน สารพวกนี้นะครับใช้ร่วมกันไม่ได้ เพราะถ้าเราไปใช้ร่วมกันก็จะไปหักล้างการออกฤทธิ์ในการป้องกันกำจัดให้ด้อยคุณภาพลง เป็นไงบ้างครับนะครับ ก็คิดว่าคงเป็นประโยชน์กับท่านสมาชิก แล้วก็ท่านผู้ชมได้มากพอสมควร คลิปนี้ก็คงจะขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมและสมาชิกทุกท่านครับโชคดีมีแต่ความร่ำรวยประสบผลสำเร็จกับการทำนาตลอดไป ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ